ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้ทำลาบไก่ Say ลาบไก่
ลาบไก่
ลาบไก่จ้า จ้ะ มาจ้ะ ตอนนี้ก็เป็นลาบไก่นะ ที่ว่าเรารวนไว้อะจ้ะ อันนี้ก็เป็นผงที่เราชอบแหละ ผงซุป เอ้ย ไม่ใช่ ผงลาบไก่จ้ะ เนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันประมาณนี้เนาะ พอเสร็จเรียบร้อยใส่ผงนี้เสร็จเรียบร้อย มันง่ายๆจ้ะ เราก็จะทำอะไรที่มันง่ายๆเนาะ เราก็ใส่หอมจ้ะ เราชอบหอมเยอะ เราก็จะใส่หอมไปเยอะๆเลย ต้นหอมผักชี โรยด้วยใบสะระแหน่ โปะลงไปเลยจ้า คนให้เข้ากัน โอเค ตอนนี้เราก็จะเพิ่มพริกอีกนิดหน่อยจ้ะ โรยไปเลยเนาะ จ้ะ นี่เรียบร้อย เรียบร้อยจ้ะ โอเค เดี๋ยวเราตักใส่จานจ้ะ เสิร์ฟคุณชายจ้ะ ลาบไก่วันนี้ง่ายๆเลย แซ่บๆจ้ะ ว้าว น่ากินไหมอะ โอเค ขอบคุณนะคะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ مع السلامة บ๊ายบาย ปะทานข้าว